เพราะมันมีประสบการณ์มีหลายที่หลายแห่งที่มีปัญหา
ครับ
พอมีปัญหาอันไหนที่มันดูเป็นข้อขัดข้องก่อให้เกิดความไม่สะดวกกับผู้ไปใช้สิทธิ์เพราะนั้นเขาก็จะไปแก้ไขไปปรับระเบียบเพราะนั้นเราก็จะมาซักซ้อมความเข้าใจกัน
ครับ
นะครับกฎหมายเลือกตั้งก็มีเปลี่ยนนะไม่ใช่ไม่มีเปลี่ยนนะ
อืม
เอาล่าสุดเนี่ยเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยเขาไม่จำกัดวาระไง
อ่า
ใช่ไหมไม่จำกัดวาระเมื่อก่อนนี่ไม่เกินสองสมัยใช่ไหมเดี๋ยวนี้ไม่ไม่จำกัดวาระ
ครับ อ่า สองร้อยห้าสิบสมัย
นะครับเดี๋ยวจะบอกว่ากฎหมายเปลี่ยนยากเปลี่ยนไม่ยาก
ครับ
เปลี่ยนไปแล้วนี่ไงเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยไม่จำกัดวาระ
อ่า ต่อไปสิบสมัยก็ได้ อยู่ไปเรื่อย
ไม่ห้ามฮะมีปัญญาก็เป็นไปนะครับอยู่ให้ชาวบ้านเขาเลือกได้ก็เลือกไป
ไม่ห้าม <laughs> อ่า
เนี่ยครับเอาละนั่นก็เป็นในรายละเอียดคร่าวๆเพราะฉะนั้นก็ก็ย้ำนะฮะว่าคือปีนี้เนี่ยเพชรบุรีจะมีเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยสี่สิบแปดแห่ง
โอ้เยอะเหมือนกัน
สี่สิบแปดนี่อันนี้ไปเกือบถ้าล็อตนี้ไปนี่ก็เกือบครึ่งแล้วเนี่ย
อ่า ใช่
เออแล้วก็ยังมีล็อตใหญ่อีกอีกล็อตหนึ่งนะฮะแต่ว่าใหญ่สุดเลยก็คือของอบจเนี่ยเพราะทั้งจังหวัด
อืม ครับ
นะฮะทั้งจังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นก็ก็ย้ำนะครับโดยเฉพาะสามที่นะ
ครับ
สามที่นี่ต้องย้ำมากเลยเพราะเดี๋ยวไปใช้สิทธิ์แล้วนึกว่าสบายแล้วรอดตัวไปแล้วไม่ใช่อีกสัปดาห์หนึ่งนี่ต้องไปใช้สิทธิ์อีกนะเพราะเขามีเลือกตั้งย่อย
อืม ก็เก็บ เทศบาล
เทศบาลตำบล
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้น พี่น้องที่อยู่ในเขต เทศบาลตำบลหัวสะพาน
ครับ
เทศบาลตำบลหาดเจ้าสำราญและเทศบาลตำบลบ้านแหลม
ครับ
อย่าลืมนะครับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกนี้ท่านไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ครับ
อบจ
ครับ
แต่ถัดไปอีกหนึ่งสัปดาห์โดยประมาณแต่เป็นวันเสาร์
ครับ อ่ะ
วันเสาร์ที่หนึ่งกันยายนเนี่ยท่านต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเทศบาล
เทศบาลอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่ง
ครับ
นะครับพอตอนอบจท่านไปใช้สิทธิ์ท่านไม่เสียสิทธิ์แต่พอเลือกตั้งเทศบาลท่านไม่ไปใช้สิทธิ์กลายเป็นเสียสิทธิ์อีกเหมือนกัน
อืมครับ
เห็นไหมครับท่านต้องเลือกสองครั้งฮะแต่คนละสนามกันนะครับสนามอบจกับสนามเทศบาลตำบล
เลือก เลือกกันหัวปั่นไปแล้วรอบเนี้ย
<laughs> จำเบอร์ให้ได้นะครับจำเบอร์ให้ได้
ไอ้นี่เลือกหนึ่งคนหนึ่งคนไอ้แต่ว่าหนึ่งคนหกคนเอากุ้ม
เออ เออ แล้วที่สำคัญนี่บางเขตนี่ก็หลายคนก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันเขตเลือกตั้งที่หนึ่งชะอำอ่ะ
อ่า
เพราะว่ามีผู้สมัครเกินหนึ่งคน
อ่า
สมัครมาสามคน
อ่า
และปรากฏว่ากกต ท้องถิ่นเนี่ยเขาไม่รับเป็นผู้สมัครสักหนึ่งคน
เอาคุณ
เบอร์สองถ้าผมจำไม่ผิด
คุณสมบัติไม่ได้
เออแล้วเบอร์นั้นน่ะถ้าใครไปกาเนี่ยมันก็จะกลายเป็น
บัตรเสีย
บัตรเสีย
อ่า
นะครับเพราะนั้นก็ต้องย้ำนะก็ต้องย้ำนะครับเพราะว่าเราต้องดูด้วยว่าคือผู้สมัครเวลาเข้ามายื่นใบสมัครวันแรกเนี่ยกกตเขาเขาจะให้ วันเวลารับสมัครเนี่ยห้าวัน
ครับ
มาใครมายื่นก่อนรับตรวจเบื้องต้นก่อน
ครับ
พอตรวจเบื้องต้นเสร็จคุณก็รับเบอร์ไป
นะ
แต่นั่นเขารับใบสมัครนะ
ฮะ
ยังไม่ได้รับสมัครนะ
ครับ
ยังไม่ได้ประกาศรับเป็นผู้สมัครพอสมัครเสร็จพอห้าวันปั๊บเขาก็จะ
ประกาศ
ใช้เวลาตรวจสอบคุณสมบัติและลักษณะต้องห้าม
ครับ
แล้วต้องติดประกาศรับสมัครหรือไม่รับสมัครภายในเจ็ดวัน
อืม
นับแต่วันสิ้นสุดการรับสมัคร ก็ปรากฏว่าชะอำเขตเขตหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ภายในเจ็ดวัน ครับ
ก็มีเขาประกาศไม่รับสมัครเพราะว่าเขามีลักษณะต้องห้าม
ครับ
ตามที่กฎหมายบัญญัติไว้
ฮะ
ในมาตรา สี่สิบห้า วงเล็บสอง
อ้าว
คืออยู่ในระหว่างที่ศาลสั่งให้เป็นบุคคลล้มละลาย อันนี้เป็นลักษณะต้องห้ามสมัครไม่ได้ครับ
สมัครเรา
สมัครไม่ได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลย โบไป โบไปกาช่องนี้ไม่ได้กาแล้วกลายเป็นบัตรเสีย
อืม
ผู้สมัครหลายคนเอ๊ะมันจะไปกระทบกับผู้สมัครคนอื่นไหมผมบอกไม่กระทบเพราะว่าสจเนี่ยเลือกได้คนเดียวอยู่แล้ว
สมัคร ครับ
เลือกได้คนเดียวอยู่แล้วเขาเลือกหนึ่งก็หนึ่งได้คะแนนเลือกสองก็สองได้คะแนนเลือกสามก็สามได้คะแนนแต่นี้ถ้าสอง
บัตรเสีย
ไม่เป็นผู้ถูกประกาศให้เป็นผู้สมัคร
อ่าเลือกไปก็ฟาว
ไอ้ตรงนั้นก็จะกลายเป็นบัตรเสียอ่าเพราะนั้นก็เพียงแต่ว่าจะต้องทำความเข้าใจให้พี่น้องประชาชนเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีกลุ่มคนที่เขานิยมแล้วไปกาเนี่ยมันเป็นบัตรเสียมันไม่เกิดประโยชน์
ครับ เวลาสมัครนี่เขามีค่าสมัครด้วยใช่ไหม
มีครับ
ถ้าคุณสมบัติไม่ครบนี่เขาคืนไหมเนี่ย
ก็คุณมาสมัครคุณรับรองแล้วล่ะครับ <laughs> คือคือกรรมการเนี่ยเขาต้องไปตรวจหลังจากปิดรับสมัครฮะเบื้องอันนั้นเขาตรวจเบื้องต้น
อ่า
ตรวจเขาเรียกว่าตรวจเอกสารเบื้องต้น
อ่า อ่า
และทั้งหมดเนี่ยผู้สมัครเขารับรองแล้วก็ยืนยันตัวเขาเองอยู่แล้ว
ครับอ่า
ว่าเขามีคุณสมบัติครบและไม่มีลักษณะต้องห้าม
ครับ
แต่ในท้ายที่สุดพอคณะกรรมการไปตรวจแล้ว ไม่ครบ
อืม
คือหนึ่งคุณสมบัติไม่ครบหรือมีลักษณะต้องห้ามที่ต้องไม่มีดันมีเขาก็ประกาศไม่รับสมัครและที่สำคัญนะครับเขาจะต้องไปดำเนินคดีด้วยนะฮะ
ครับ
เพราะคุณให้ถ้อยความเป็นเท็จนะฮะ
อ้าวตังก็ไม่ได้คืนทีเนี้ย
ตังก็ไม่คืนฮะ
โอ้โห
ไม่คืนครับ
ผมห่วงเรื่องคืนตังอย่างเดียวอ้อไม่คืนด้วย
ไม่คืนหรอกครับ นะครับเพราะมีบางคนโทรมามีบางคนโทรมาสมัครไปแล้วเนี่ยขอถอนได้ไหมค่าสมัครฉันก็ไม่เอาคืนอ๋อเขาไม่ให้คืนอยู่แล้วครับ
เพราะนั้นต้องดูให้ดีนะ ทำไมคืนนะ
และที่สำคัญเนี่ยถ้าให้ถ้อยความเป็นเท็จก็มาตราหนึ่งสามเจ็ดนะครับ
อืม
เพราะให้ถ้อยความอันเป็นเท็จต่อเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญา
แจ้ง อ่าแจ้งความเท็จ
มีโทษทั้งปรับทั้งจำนะ
ก็เหมือนกับแจ้งความเท็จเลยนะ
อันเดียวกัน
อันเดียวกันนะหนึ่งสามเจ็ด
อันเดียวกันเพราะว่าคุณเนี่ยต้องไปให้ถ้อยความกับเจ้าพนักงานซึ่งเจ้าพนักงานจากการเลือกตั้งนี่นะ
อืม ครับ
เนี่ยอย่างเช่นผผอกกตท้องถิ่นนี่นะกกตท้องถิ่นกกตเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญา
ครับ โอ้โหต้องระวังเลยเนี่ย
นะครับ
สมัครกะจะเป็นส
พอมีฤทธิ์อยู่พอมีฤทธิ์อยู่
สมัครนี่กะว่าจะได้เป็นสสจสอะไรเท่าไหร่ปรากฏว่า
ครับ
ไม่ได้กินข้าวบ้านเท่าไหร่หรอก
ก็เขาบอกแล้วไงใครที่จะมาสมัครต้องมีคุณสมบัติอย่างไรผมย้ำหลายครั้งนะ
ฮะ
ย้ำหลายครั้งทีเดียวบอกว่าคุณสมบัติเนี่ยต้องมีให้ครบ
ครับตรวจสอบตัวเองให้ดี
ลักษณะต้องห้ามต้องไม่มี
ครับ
ท่านต้องตรวจตัวเองด้วยนะครับเพราะนั้นไอ้ตรงนี้นี่สำคัญแม้แต่กระทั่งคนที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอาจารย์
ครับ
ก็ต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามเหมือนกันนะ
ใช่ ครับ
เออคนที่ต้องห้ามนี่เพราะอะไรเพราะบางคนมีชื่อ
ฮะ
มีชื่ออยู่ครับ
อ่า
แต่ในช่วงวันเลือกตั้งท่านกลายไปเป็นนักพรตนักบวช
อ่าไปบวชซะ
อันนี้เขาก็ห้ามไม่ให้ใช้สิทธิ์ฮะ
อ่า
เป็นบุคคลต้องห้ามที่ไม่ให้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งนี่ไม่ใช่เฉพาะพระสงฆ์อย่างเดียวนะ
ครับ
เป็นนักบวชอื่นถ้ากกตหรือกปนเขารู้จักนะ
ครับ
ว่านี่คือเป็นนักพรตนักบวชเนี่ยเขาก็จะไม่ให้ใช้สิทธิ์
ครับ อืม ครับ
และถ้าดึงดันหรือดื้อไปใช้สิทธิ์มีความผิดตามกฎหมาย
ทำเป็นฤาษีก็ไม่ได้ฤาษีก็ถือเป็นนักพรต
อ่าก็ต้องไปตีความกัน
อ่าฤาษี
ต้องไปตีความกันว่ามันเข้าข่ายเป็นบุคคลต้องห้ามไหม
อ่า ครับ อ่า
นะครับ
อย่างอุบาสิกาเนี่ยในในประเทศไทยเนี่ยอุบาสิกาเนี่ย
อ่า ก็มีข่าวคราวนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างอย่างบางคนไปเสนอว่าต่อไปนี่จะให้พระมีสิทธิ์ไปเลือกตั้งไปอะไรได้นะแต่อธิบดีกรมการศาสนาบอกก็ไม่เห็นด้วยนะ
อ่าอ่าอ่า ไม่เห็นด้วย
เพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะมีปัญหาอาจจะเกิดความไม่เลื่อมใส
ครับ
นะครับนี่ก็ยุ่งแล้วนะสีนั้นสีนี่ก็วุ่นวายหมด
<laughs> ครับ
ทุกวันนี้ก็พอมีฉันอยู่แล้วนะ
ครับ
คือให้พระไปเลือกตั้งได้เดี๋ยวต่อไปไม่มีฉันเลยยุ่งเหมือนกันนะอยู่บางที่เนี่ยไปเลือกฝ่ายตรงข้ามเขาเนี่ย
ครับ อืม
อ่าเพราะนั้น
จะจะวุ่นวายได้นะมีครับ
มันจะวุ่นวายในภายหลังอืม
จะวุ่นวายในภายหลัง
เอาละครับ กลับเข้ามาในเรื่องนี้อีกจานวันนี้เขาเลือกรองประธานวุฒิสภา
มี ครับ โอ้เลือกไปแล้ว
โอ้เลือกไปแล้วครับลุ้นกันน่าดู สรุปสุดท้ายนี่เขาต้องเลือกสองรอบนะ
ครับ
เลือกรอบแรกปรากฏว่ามีผู้สมัครกี่คนผมจำไม่ได้นะประมาณสักห้าคนอะ
เจ็ดเจ็ดคนนะ
เจ็ดคนนะเจ็ดคน
ครับ
คะแนนนี่ผู้ที่จะชนะนี่ต้องเกินกึ่งหนึ่ง
ครับ
ถึงจะได้เลย
ครับ
ปรากฏว่าเลือกรอบแรกแล้วมันไม่เกินกึ่งหนึ่ง
ครับ
เมื่อมันไม่เกินกึ่งหนึ่งเขาเอาผู้มีคะแนนสูงสุดสองคนมาเลือกกันในรอบที่สอง
ครับ ครับ
ผลปรากฏว่าเลือกรอบที่สองก็มีคุณคุณสุรชัย
กะสุรชัย
เลี้ยงบุญเลิศชัยแล้วก็คุณสุรเดชผมจำนามสกุลไม่ได้
ครับ ฮะ
นะครับก็ต้องมาเลือกรอบที่สองสรุปสุดท้ายก็คุณสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยครับได้รับคะแนนเท่าไหร่
กะ เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสามกับหกสิบเก้า
ต่อหกสิบเก้า ครับ
ก็คุณสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยก็เลยได้รับเลือกเป็น
เป็น รองประธาน
รองประธานวุฒิสภา
อ่า
คนที่หนึ่ง
ครับ
นี่เดิมเดิมนี่เขาเป็นประธานอนุ
ตอนตอนนี้ตำ อ่า
เป็นประธานกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวุฒิสภาเลย
ครับ ครับ
อันนี้ขึ้นไปเป็นรอง
อ่า
รองวุฒิละ
จากประธานกลายเป็นรองประธานโอ้
เออเลยไม่รู้ว่าตกลงว่าเขาเลื่อนตำแหน่งขึ้นหรือเลื่อนลงเนี่ยเพราะเคยเรียกเขาท่านประธานสุรชัย
ครับประธาน
ต่อไปจะต้องไปเรียกเขาท่านรองประธานสุรชัย
รองประธาน <laughs> ก็ก็เมื่อวานนี้ฮะมีการคุยกันถึงเรื่องนี้ว่าจริงๆแล้วใครมีความเหมาะสม
ฮะเป็นไงครับ อ๋อ อืม
นะฮะใครมีก็
นี่สมัครตั้งเจ็ดคนนะมีคนเสนอไม่ใช่มีคนเสนอชื่อเจ็ดคนเขาใช้วิธีการเสนอชื่อในที่ประชุม
ครับ ครับมีมี เสนอชื่อในที่ประชุม
แล้วก็ต้องมีผู้รับรอง
ครับ
นะครับ
ก็ปรากฏว่าผู้ที่เสนอชื่อในที่ประชุมเนี่ยก็จะมีอยู่สองฝ่ายฝ่ายหนึ่งก็คือสวเลือกตั้ง
ครับ เออ
อีกฝ่ายหนึ่งก็สวสรรหา
ครับคุณสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยนี่มาจากสวสรรหา
ครับ
นี่เข้ามารอบสองนะเพราะรอบแรกเป็นแค่ครึ่งวาระ
ครับ ครับ
แล้วก็แกก็สมัครเข้ามาใหม่
ครับ
ก็ได้รับการสรรหาเข้ามาใหม่
ครับ
ทีนี้สรรหาเข้ามารอบสองนี่อยู่ครบอีกหกปีกลายไปเนี่ย
หกปีอยู่เก้าปี
เก้าปีแล้วเนี่ยเก้าปีแล้วเนี่ย
ครับก็อยู่นาน
แต่ตอนตอนแสดงวิสัยทัศน์ผมฟังผมฟังอยู่ผมดูทางเน็ต
ครับ ครับ
เขาบอกว่าอีกประมาณปีเศษเศษหรือปีครึ่งเนี่ย
ครับ
สวเลือกตั้งจะครบวาระแล้ว
ใช่ฮะ
เพราะนั้นก็จะมีการเลือกตั้งสวเลือกตั้งเข้ามาใหม่
ใช่ครับ
ทีนี้ก็ครบทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดแล้วนะ
ครับ
เดิมนี่ไม่ไม่ครบนะ
ไม่ครบ
เพราะว่าบึงกาฬตั้งใหม่ยังไม่มียังไม่มีฉะนั้นล็อตใหม่นี่เราจะเลือกเข้ามาใหม่นี่แหละ
ครับยังไม่มีขาดสว จะ
แกก็เลยบอกว่าอ้าวถ้าอีกมานี่มันก็เกินกึ่งอะ
ครับ
สวนี่มีเท่าไหร่ ร้อยห้าสิบ
ครับ
ถ้าเจ็ดสิบเจ็ดมันเกินกึ่ง
ครับ
เพราะนั้นควรจะต้องโละใหม่ทั้งประธานทั้งรองประธานมันเลือกกันใหม่เลยดีกว่าเออที่เขาแสดงวิสัยทัศน์ไว้นะ
ครับ เพราะว่าสวสวสรรหาเนี่ยมีเจ็ดสิบสาม
กฎหมายเขา กฎหมายเนี่ยเขาให้สวเลือกตั้งมากกว่า
ครับ
เขาเขาเจตนาเลยเขาให้มากกว่า
ครับ ครับ
นะฮะแต่ว่าเลือกตั้งทีไร <laughs> สวเลือกตั้งแพ้ทุกทีลงคะแนนทีไรแพ้ทุกทีเพิ่งจะมารอบนี้นะ
ครับ
รอบนี้คุณนิคม
อ่า
นะฮะได้ท่านท่านรองนิคมนี่ได้นะได้เป็นประธานวุฒินี่นี่มาจากสายเลือกตั้งเป็นสวเลือกตั้งจาก
ครับ ครับ ชาเชิงเทราครับ
ฉะเชิงเทราแปดริ้วนะครับแต่ว่าเลือกตั้งรองประธานคนที่หนึ่งวันนี้สรุปว่าสวสายสรรหาได้
ก็มีสวสายสหารหนึ่งคนที่เป็นรองประธานแล้วก็เป็นสวเลือกตั้งอีกสองคน
ฮะ ครับ อีกสองคน
เป็นประธานหนึ่งคนเป็นรองประธานคนที่สองอีกหนึ่งคน
อ๋อเป็นรองประธานคนที่สองเดี๋ยวผมจำชื่อไม่ได้คุณคุณทัศนาเลยหรือเปล่าอ่าใช่ไหม
ครับ ครับ ครับครับ ไม่ไม่ไม่ใช่คุณทัศนาผู้หญิงเหมือนกันชื่อ
ผู้หญิงเหมือนกันเออจำชื่อไม่ได้จำชื่อไม่ได้อืมเอาละ
ครับ ครับ แต่ว่าเป็นเป็นสวสายเลือกตั้งทั้งทั้งสองคนนะครับตอนนี้ก็ถือว่า
ครับ ครับ
balance กัน
อืม
นะ balance กัน
ครับ
เหมาะสม
เอาละก็ไปเรื่องราวอื่นๆอาจารย์มีประเด็นอะไรน่าสนใจไหมฮะ
ครับ ก็มีเรื่องของการที่จะเพาะ พันธุ์ละมั่งพันธุ์สยามนะกลับคืนสู่ป่า
ละมั่งนี่มันเขาว่ามันสูญพันธุ์ไปแล้ว
จริงๆในธรรมชาติได้สูญพันธุ์ไปแล้ว
อ๋อสูญพันธุ์เฉพาะในธรรมชาตินะ
ครับ คือคือละมั่งละองค์ในสูญพันธุ์ไป หลายสิบปีสามสี่สิบปีแล้วเราพบ
อันนี้คือละมั่งไทยใช่ไหม
ครับละมั่งไทยที่
ในไทย
ในไทยจะพบอยู่ที่สวนสัตว์ฮะสวนสัตว์ดุสิต
อืม อ๋อ
แล้วปรากฏว่าในประเทศไทยเนี่ยก็เลี้ยงกันไปเลี้ยงกันมาก็เหลือแต่ตัวเมีย
ครับ
ตัวผู้ไม่มี
ฮะ
ก็ปรากฏว่าเราไปพบว่าเราเคยส่งละมั่งเนี่ยไปที่ฝรั่งเศสไปเลี้ยงอยู่ในสวนสัตว์ฝรั่งเศส
ครับ
แล้วเขาเลี้ยงยังไงก็ไม่รู้
โอ้โหไอคนไอไอคนที่นึกขึ้นได้แล้วไปค้นหาเจอนี่น่าให้รางวัลนะ
ครับก็ปรากฏว่าในสวนสัตว์ฝรั่งเศสเนี่ยมีละมั่งไทยอยู่ แล้วเขาเลี้ยงแล้วเขาขยายพันธุ์ได้ของไทยเลี้ยงไปเลี้ยงมาลดลงลดลง
อืม ครับ
ก็เลยเอาเชื้อพันธุ์ละมั่งไทยจากฝรั่งเศส
คือ รากเหง้าไปจากไทยนี่แหละแน่นอนเป็นละมั่งไทย
ครับ ส่งไปสมัยรัชกาลที่สี่นะ
โอ้โห
เก่าแก่มากเลย
โอ้โหแล้วยังอยู่ด้วย
ยังอยู่ด้วยเขาเลี้ยงดีฮะ
โอ
บ้านเราเลี้ยง้ไปหายไปเลี้ยงไปหายไป เป็นเนื้อเค็มไปหมดหรือไงไม่รู้
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
มันก็ก็ก็เลยไปเอาจากฝรั่งเศสมานะฮะเป็นละมั่งหลอดแก้วแล้วก็ผลิตออกมาตอนนี้ได้ได้ได้หลายตัวแล้วแล้วกำลังจะปล่อยสู่ป่าธรรมชาติ
ครับ
นะฮะทีนี้การปล่อยสู่ป่าธรรมชาติเนี่ยมันมีสัตว์อยู่ชนิดหนึ่งที่ทดลองปล่อยสู่ป่าธรรมชาติไปแล้วก็คือนกกระเรียนไทย
อืม
นกกระเรียนพันธุ์ไทยเนี่ย
ครับ
ซึ่งสูญพันธุ์จากธรรมชาติเหมือนกันในประเทศไทยไม่มี
อ่า
ก็มีการเพาะเลี้ยงที่สวนสัตว์เขาเขียวเนี่ยนะฮะทางองค์การสวนสัตว์ก็เพาะนกกระเรียนพันธุ์ไทย แล้วก็ เอาไปปล่อยนะครับ นะ
ทดลองปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ทดลองปล่อยฮะทั้งหมดเนี่ยประมาณยี่สิบแปดตัว
ครับ
นะตอนนี้ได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 ้ประมาณสามสิบตัวนะฮะที่ไปปล่อยปรากฏว่ามันสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในธรรมชาตินกกระเรียนตอนนี้ก็กำลังจะทดลองปล่อยละมั่งสู่ป่า
อืม ครับ
ซึ่งถ้าปล่อยลงได้เนี่ยก็ถือว่า นะฮะถือว่าเราคืน ละมั่งสู่ธรรมชาติได้เป็นครั้งแรกนะครับเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนี่ยังมีอีกชนิดหนึ่งที่ถือว่าสูญพันธุ์ไปแล้วจริงๆก็ สมัยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าก็คือเนื้อสมันเนื้อที่เรียกว่าสมัน
สมันนะฮะ
นะฮะเป็นกวางชนิดหนึ่งที่เขาสวยแล้วก็อยู่ในป่าโปร่งนะฮะทีนี้สัตว์ที่อยู่ในป่าโปร่งเนี่ยอันตรายมาก
ครับ
นะฮะเพราะว่ามันเป็นเป้าได้อย่างดีก็สูญ
มันมองเห็นง่าย
ครับสูญพันธุ์ในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยหมดไปเลย
โอ้ โอ้โห
นะครับแล้วตอนนี้เนี่ยเราไม่สามารถจะหาได้นะฮะแม้แต่สายพันธุ์เชื้อพันธุ์ที่ไหนก็ไม่มี นะฮะเราพยายามจะหาในกัมพูชาในอะไร
เพชรบุรีเนี่ยเคยมีนะกระสู้กูปรีนี่มีนะแรดขาวนี่มีนะ
อ่าฮะใช่ นี่ฮะ
สูญพันธุ์ไปหมดนะ
ศูนย์พันนะพวกนี้ศูนย์พันตอนนี้แรดแรดแรดที่มีอยู่กระสู้เนี่ยตัวสุดท้ายนี่อยู่เขาดินนะฮะแล้วก็ตายไปแล้ว
ฮะ แรดสี่ขานะที่เรากำลังพูดถึงนะ
นะ
อ่า
อ่ามีมีแรดอย่างอื่น ฟังแล้ว
ไม่ใช่สองขา
ถ้าฟังก็จะงง
ครับ
นะมีอีกเรื่องหนึ่งครับเตือนเรื่องเครื่องสำอาง
ฮะ เออ
มีการโฆษณาเรื่องเครื่องสำอางที่ใช้สเต็มเซลล์
โอ้โห
นะแล้วก็
เมื่อวันซืนเห็นเขาพูดถึงไอสารประหลอดมากัดไอ้ขาวอะไรเนี่ยยิ่งกินยิ่งขาวแล้วก็สุดท้ายเป็นมะเร็ง
อ่า อ่าอ่านี่ ครับ อ่าตอนนี้
ไอ้นี่สเต็มเซลล์เป็นไง
โฆษณาเขาบอกใช้สเต็มเซลล์แล้วฉีดเข้าไปลดริ้วรอย
อือหือ
อยู่จะไม่ยอมแก่ไงคือไม่มีริ้วไม่มีรอยเลย
ครับ
จริงๆหน้าคนที่ทำได้อย่างกับรถยนต์ก็ดีนะคุณวิระนะ
อืมถึงเวลาก็ไปรอดอกใหม่นะ
มีการโป๊โป๊แล้วพ่นสีใหม่
อ่า
แต่มันทำไม่ได้ฮะมันยังมีริ้วรอยเพราะมีริ้วรอยเนี่ยเขาบอกฉีดสเต็มเซลล์เข้าไป
โอ้โห
อย่าเชื่อนะครับเครื่องสำอางที่ทำจากสเต็มเซลล์สเต็มเซลล์นี่มันก็คือไขกระดูกอะฮะของคนของคนนะฮะแล้วก็จะเอามาใช้ทาถูฉีดพ่นอะไรไม่ได้ทั้งนั้น
เป็นไงครับ อืม ครับ
นะเพราะนั้นอย่าไปเชื่อแล้วก็อย่าไปใช้เพราะอาจจะมีอันตรายถึงชีวิต
ครับ
สเต็มเซลล์ของคนบางคนเนี่ยมันไม่เข้ากับเราไปฉีดเข้าไปเนี่ยบางทีมีปัญหา
เออ
สเต็มเซลล์เนี่ยใช้เฉพาะ งานทางแพทย์เท่านั้นซึ่งต้องใช้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้วย
ครับ
นะฮะในบ้านเรานี่ยังไม่ไม่เพียบพร้อมขนาดนั้นที่จะทำเรื่องนี้เพราะนั้นอย่าไปหลงเชื่อ
ครับ
ตอนนี้มีหลอกขายกันเยอะเอาอะไรก็ไม่รู้ใส่เข้าไปแล้วก็บอกนี่
ฮะ คือคือฟังแค่ถูกใจคือทำให้หน้าขาวบ้างทำเอาละซื้อหมดอะแต่ไม่ได้ดูเลยมันมันมีโทษหรือเปล่า
นะ อ่า ซื้อหมด อืม ครับ
อันตรายนะฮะ
ริ้วรอยมันมีบ้างก็ให้มีฮะรถขับไปนานๆยังมีริ้วรอยเลย
เออไอ้ที่เขาชั้นเดียวยังต้องไปผ่าเป็นสองชั้นเนี่ย
นะ ครับก็อย่าไปอย่าไปซีเรียสกับมันนะฮะ
ฮะเนื้อหนังมังสาเนาะอืม
อ่าอนิจจังไม่เที่ยง
ครับ
นะครับอย่าระวัง
แต่ขอขาวไว้ก่อนอีกอ่ะ
อ่าอันคือสิ่งที่ต้องระวังคืออันตรายถึงชีวิตเพราะขณะนี้เราจะพบใช่ไหม
ใช่ ใช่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 
ว่าคนใช้ยาใช้อะไรที่ผิดวิธีแล้วเสียชีวิตเลย
อ่า อืม
โดยเฉพาะเรื่องของการ ใช้อะไรอ่ะมันก็ ตกแต่งเครื่องสำอางอะไรทั้งหลายเนี่ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยครับ
ครับ อืม เอามีข่าวมีคราวกันนิดนึงเพราะว่าตั้งแต่ตุลาคมเป็นต้นไปนี่หนึ่งตุลาคมนะฮะกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเขาประกาศกำหนดอัตราค่าบริการสำหรับบุคคลทั่วไป
ครับ
นะฮะที่เข้าไปในอุทยานแห่งชาตินะฮะเข้าไปท่องเที่ยวนะฮะ
ครับ
จำนวนสามสิบสามแห่งฮะ
ฮะ
จากเดิมนี่ผมไม่แน่ใจแก่งกระจานเท่าไหร่อันนี้ก็จะปรับเป็นหนึ่งร้อยบาท
สี่สิบบาทนะฮะ
นะฮะไม่แน่ใจก็จะเป็นหนึ่งร้อยบาท
ผมจำไม่ได้
ใช่ไหมแก่งกระ
อาจารย์ อาจารย์เข้าไปไม่เสียเลยก็เลยไม่รู้ราคาเนี่ย <laughs> เข้าไปทำข่าวตลอด
นะรู้สึกรู้สึกจะเป็นเท่าไหร่เป็นหนึ่งร้อยบาทเด็กห้าสิบบาท
ครับ ครับ
นะภาคตะวันตกนี่จะมีแก่งกระจานมีเขื่อนศรีนครินทร์มีไซโยกแล้วก็เอราวัณนะนี่ก็มันมีทั้งหมดสามสิบสามแห่งแต่ว่าบังคับใช้หน่วยหนึ่งตุลาคม
ครับ ผมบอกนิดหนึ่งนะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับใครที่อายุหกสิบปีนะเข้าฟรีนะครับ
เออก็ก็
นะฮะ
อันนี้
พออายุครบสิบปีแล้วไม่ต้องไม่ต้องเสียสวนสัตว์ก็เข้าฟรี
ครับ หกหกสิบปีนะต้องหกสิบปีนะครับ
ครับ พยายามอยู่ให้ถึงนะครับแล้วก็จะได้เข้าฟรีครับ
อ่าเอาจะผมผมจะพยายามครับเพื่อให้ใช้สิทธิ์เนี่ยครับนะครับ
ครับผม
<laughs> เอาละครับย้ำอีกทีนะครับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกสิงหาคมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอบจกันนะครับวันนี้ผมสุรพลนาคนคร
ผมอาคเณย์ กายสอนครับ
จากลาท่านผู้ฟังด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ